สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ มีตัวตัดหญ้านะคะครั้งขนาดเมตร20เมตร40เมตร80ก็มีนะคะ ทางร้านมีจัดจำหน่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น มือสองสภาพ 95% เลยนะคะ ตัวนี้ เป็นเมตร20นะคะ หัวเกียร์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้เมตร20ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ ตัวนี้ และถัดมานะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นเมตร40นะคะ เมตร40ตัวนี้มือสองเหมือนกันนะคะ เมตร40ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วเราจะพาไปดูนะคะ เมตร80นะคะ พี่ใหญ่จัมโบ้ของเราเลย ตัวนี้ใส่รถฟอร์ดนะคะ หรือ60แรงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ ของค่าย KMT นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าที่สอบถามกันมานะคะ มียังอยู่นะคะ ตัวนี้เมตร80ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ ตัวนี้ใส่ รถไถรุ่น MMU หรือรถไถฟอร์ดนะคะ60แรงขึ้นไปนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ อุปกรณ์มีครบนะคะยอย PTO ครบนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะสำหรับอุปกรณ์รถไถนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ มีมากมายให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์กด แชร์ให้กันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สนใจตัวไหนนะคะ สวัสดีค่ะ